สวัสดี Pioneer ทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาอัปเดตหน้าแอป Pi Network นะครับนะก็มีการอัปเดตจาก Pi Core Team นะครับเมื่อวานนะครับในวันที่แปดนะวันที่ แปด พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะเวลาก็ตอนเช้าเลยนะครับนะหกโมงเช้านะมาดูว่ามีการอัปเดตอะไรนะครับนะ Pi Core Team ประกาศแบบสั้นๆนะครับโดยเขียนว่าจาก Pi Core Team นะครับวันที่ แปด เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเวลา หก นาฬิกาตอนเช้าเลยนะครับ จะมีการประกาศเกี่ยวกับระบบนิเวศพายในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนะ Core Team ประกาศนะครับแบบสั้นๆนะครับว่าให้เรารอติดตามนะครับในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะวันนี้ก็วันที่ เก้า แล้วนะครับนะก็เหลืออีก ห้า วันนะครับนะอีก ห้า วันเรามาคอยติดตามข่าวกันนะครับว่าทาง Core Team จะประกาศอะไรนะครับ Core Team จะประกาศอะไรให้กับ Pioneer ทั่วโลกนะครับได้รู้แล้วก็เขียนไว้ที่หน้าแอปนะครับว่า Ecosystem Announcement นะครับ Ecosystem Announcement นะวันที่ ห้าจุดหนึ่งสี่จุดสองห้า นะครับก็คือวันที่ สิบสี่นะเดือนห้านะหรือว่าเดือนพฤษภาคมนะครับปี สองพันยี่สิบห้า นะก็อันนี้ก็เป็นการประกาศแบบสั้นๆนะครับนะทำให้เราสงสัยนะแล้วก็รอติดตามกันนะครับนะว่า Core Team กำลังจะประกาศเกี่ยวกับ Ecosystem นะอย่างไรในวันที่ สิบสี่ นี้นะก็รอติดตามกันนะครับนะแล้วก็กดติดตามช่องนี้ไว้นะครับนะผมก็จะอัปเดตข่าวสารให้ทุกท่านได้รับทราบกันต่อไปนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์กับผู้ชมนะครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยครับ ขอบคุณครับแล้วเจอกันครับ